วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆดูวิธีการดูงบการเงินเบื้องต้นนะครับของหุ้นแต่ละตัวนะครับในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยว่ามีงบการเงินคร่าวๆยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับก็อยู่ผมช่อง Stocky Investor นะครับช่องผมก็จะให้ความรู้แนวหุ้นพื้นฐานนะครับเป็นหลักซึ่งถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดูปัจจัยหุ้นพื้นฐานนะครับก็สามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับหรือว่าคนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีปัญหาก็สามารถแอดไลน์กันมาคุยกันได้ที่@stockyinvestor นะครับที่จะต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าบางครั้งครับถ้าเราต้องการจะดูศึกษาหุ้นตัวนึงครับเราไปเจาะลึกงบลึกๆเลยมันก็อาจจะเสียเวลาได้ซึ่งผมก็จะใช้วิธีการที่กรองคร่าวๆนะครับโดยดูไปที่รายได้แล้วก็กำไรหนี้สินเบื้องต้นของบริษัท จากนั้นถ้าเห็นว่ามีความน่าสนใจครับผมก็จะเริ่มโหลดตัวงบการเงินตัวจริงมาดูอีกทีหนึ่งนะครับครับวันนี้ผมก็จะมาสอนดูนะครับว่าการดูงบการเงินเบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยครับผ่านเว็บเซ็ตเนี่ยต้องดูยังไงนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่เว็บไหนนะครับไปดูกันเลยครับครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเว็บเซ็ตแล้วนะครับก็คือขั้นแรกนะครับให้เราเลือกเข้ามาที่ลิงก์ตัว set.or.th ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอนี้มานะแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกไปที่มุมขวาบนนะครับตรงคำว่าหาชื่อย่อซึ่งวันนี้ผมจะลองยกตัวอย่างที่เอาดูงบการเงินเบื้องต้นนะครับจะเป็นตัวหุ้น 7-Eleven เนี่ยครับหรือว่าเป็นหุ้น CPALL นะครับซึ่งต้องเกริ่นก่อนว่าที่ยกตัวอย่างหุ้นตัวนี้ครับไม่ใช่ว่าจะเชียร์ให้ซื้อหรือขายหุ้นตัวนี้แต่แค่จะยกมาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับก็อย่าไปซื้อตามกันนะครับก็เลื่อนไปที่ตัวกดที่ตัว C ก่อนนะครับจากนั้นก็เลื่อนไปหาตัวคำว่า CPALL เนาะเนี่ยครับก็จะเป็นชื่อตัวย่อขึ้นมาก่อนแล้วก็จะเป็นชื่อบริษัทครับว่าบริษัท CPALL จำกัดมหาชนซื้อขายในตลาดเซ็ตนะครับคลิกเข้าไปเลยตรงตัวสีฟ้าๆนะครับจากนั้นมันก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลรายบริษัทแล้วก็หลักทรัพย์นะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างซึ่งหน้าจอเนี่ยครับมันจะมีคำว่าบริษัทหลักทรัพย์งบการเงินผลประกอบการผู้ถือหุ้นใหญ่ข้อมูลสิทธิประโยชน์ข่าวนะครับราคาวันนี้แล้วก็ราคาย้อนหลังซึ่งก็ไม่ต้องสนใจหน้าจอนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูงบการเงินเบื้องต้นเฉยๆซึ่งในฟังก์ชันอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้กล่าวในคลิปหน้าเนาะครับก็ขั้นแรกกดไปที่งบการเงินผลประกอบการนะครับตรงนี้จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาเลยครับซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วย2ส่วนนะครับโดยที่ส่วนบนนะครับจะเป็นส่วนของพวกงบการเงินครับส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นเรื่องของราคาหุ้นแล้วก็อัตราส่วนต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับราคาหมดเลยจะเป็นส่วนด้านล่างครับผมกลับมาที่ส่วนแรกนะครับ ซึ่งส่วนของการเงินนะครับ ก็จะมีทางด้านสินทรัพย์รวมหนี้สินรวม ส่วนของผู้ถือหุ้น มูลค่าหุ้นที่ชื่อเรียกชำระแล้ว รายได้รวมกำไรสุทธินะครับกำไรต่อหุ้น แล้วก็อัตราส่วนทางการเงินนะครับ ก็จะเอามา 2 ค่านะครับ3ค่าครับเป็น ROA ROE แล้วก็อัตรากำไรสุทธิ ซึ่งผมจะกล่าวมาที่ตัว3ตัวแรกก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆมองไปที่ 3 ตัวแรกก่อนเนาะ ผมลืมกล่าวไปว่า ทางด้านหัวคอลัมน์ครับ หัวตารางเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นปีนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นปีที่เก่าที่สุด ส่วนทางไล่ไปทางขวาก็จะยิ่งเป็นปี 6 จาก 60 มาเป็น 61 62 63 นะครับ ขยับทีละ 1 ปี ส่วนคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยครับ ก็จะเป็นไตรมาสล่าสุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นไตรมาสที่1นะครับของปี 64 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วครับ ทางงบการเงินของหุ้นนะครับเขาจะแบ่งเป็นรายไตรมาสเนาะ ซึ่งก็คือ 1 งบอะครับ 1 งบปีเนี่ยจะประกอบด้วย 4 ไตรมาส ซึ่งไตรมาสหนึ่งอะก็คือ 3 เดือน เนาะ3 เดือนคูณ 4 ไตรมาสก็จะกลายเป็น 12 เดือนพอดี ก็คือจะกลายเป็น 1 งบปีนะครับ ซึ่งทางด้านขวาเนี่ยครับเขาก็จะยกเป็นตัวไตรมาสล่าสุดของหุ้นตัวนั้นมา ซึ่งตอนนี้ครับอยู่ที่วันที่ 13นะเดือน 5 เขาเอามาแค่ตัวเป็นของวันที่ 31 เดือน 3 เนาะของปี 64 2564 ซึ่งเดี๋ยวพอถึงเดือน 6อะครับ เขาก็จะอัปเดตกลายเป็น 31 06 2564 นะครับ แล้วก็เป็นไตรมาสที่ 2 แล้วก็ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยครับเขาจะเขียนไว้ทางด้านขวาบนว่าเป็นหน่วยล้านบาทนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ 360,298 ตรงเนี้ย ก็ให้เป็นหน่วยล้านบาทนะครับ ไม่ใช่ว่า สินทรัพย์รวมของตัว CPALL มีแค่ 360,000 บาทนะ แต่ว่าเป็น 360,000 ล้านบาทในปี 60 นะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อไปก็ไปดูที่สินทรัพย์รวมก่อนนะครับ ก็คือตัวบริษัท 7-Eleven เนี่ย ก็ถ้าดูไปที่สินทรัพย์นะครับ ก็จะเห็นว่าโตมาเรื่อยๆ ตรงบรรทัดเนี่ยครับ ก็มีนัยยะหน่อยหนึ่งว่า บริษัทที่เราซื้อนะครับ ที่เราสมมติว่าเราจะซื้อเซเว่นเนี่ย เราก็ดูว่าอ๋อสินทรัพย์มันโตนะ แสดงว่าก็โอเคระดับหนึ่ง ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปดูที่ตัวหนี้สินรวมนะครับ ซึ่งหนี้สินรวมของเซเว่นเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะคงที่นะครับ ตั้งแต่ปี 60 61 62 แล้วก็มากระโดดนะครับ เป็น 411 ล้านเลย ตอนปี 63 ซึ่งตรงนี้ครับ ถ้าดูแบบเบื้องต้นก็อาจจะแลไม่ค่อยน่าสนใจเนาะ แต่ว่า ผมก็ยังเก็บไว้ก่อนเขาเป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ระวังความเสี่ยงนิดนึง ซึ่งถ้าจะมาเจาะดูอีกทีนึงอะก็คือต้องไปเจาะดูที่งบใหญ่อีกทีนึงว่าไงหนี้สินตัวเนี้ยมันเป็นหนี้สินอะไร ถ้ามันเป็นหนี้สินแบบพวกเจ้าหนี้การค้า ก็คืออาจจะเป็นหนี้ที่ดีเนาะเพราะว่าเจ้าหนี้การค้าก็คือ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเซเว่นรับ ขนมปังจากตัว PB มานะครับ หรือว่าตัวบริษัทฟาร์มเฮาส์เนี่ย มาขายในห้างในตัวร้านนะครับ ตอนแรกครับทางฟาร์มเฮาส์เขาจะให้ขนมปังเซเว่นมาขายก่อน แล้วเซเว่นก็จะติดหนี้ทางฟาร์มเฮาส์ไว้ก่อนว่าโอเคคุณเอาขนมปังมาเดี๋ยวฉันเนี่ยทางเซเว่นเนี่ยเอาไปขายให้ก่อน แล้วเดี๋ยวฉันจะให้ตังค์กับทางฟาร์มเฮาส์ที่หลัง ซึ่ง ในแง่ของทางธุรกิจอะครับมันก็คือดีเลยก็คือเราสามารถเอาของมาขายก่อนแล้วถึงค่อยเอาเงินเนี่ยไปคืนกับทางบริษัทฟาร์มเฮาส์ที่หลังได้ แต่ว่าในงบการเงินครับบางทีมันจะบวมตรงหนี้สินขึ้นมา ซึ่งถ้ามองหยาบๆมองคร่าวๆเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเซเว่นมีหนี้เยอะ แต่ความจริงแล้วหนี้ตัวนี้ครับเป็นหนี้ที่ดี หนี้ที่ดีนะครับก็คือตัว เจ้าหนี้การค้านะครับ ถ้าเราไปเปิดดูเราก็จะเห็นว่า เซเว่นเนี่ยจะมีเจ้าหนี้การค้าค่อนข้างสูง ซึ่ง หนี้ที่ไม่ดีครับก็จะเป็นพวก ยืมตังธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกู้เงินระยะสั้นหรือกู้เงินระยะยาว แต่ถ้าจะเจาะลึกจริง ๆ อีกก็คือต้องไปดูอีกว่าที่ยืมมาครับ ดอกเบี้ยมันอะสูงหรือว่าต่ำ ยิ่งถ้าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงสูงๆอะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะสามารถกู้เงินได้ในระดับที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำนะครับ ต่อไปนะครับในบรรทัดของส่วนของผู้ถือหุ้น ซึ่งตัวนี้ครับเซเว่นอีเลฟเว่นก็เห็นว่า มีส่วนของผู้ถือหุ้นอะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ 84,000 93,000 96,000 99,000 นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าแสดงว่าบริษัทอะครับมีกำไร แล้วพอมันมีกำไรเนี่ย ถ้าไม่ได้จ่ายปันผลออกมาครับ จะทำให้ตัวส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆบรรทัดต่อไปนะครับ ไปดูที่มูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว ตัวนี้ครับคือจำนวนหุ้นของทาง 7-Eleven นะครับ ซึ่ง ถ้าอธิบายลึกๆเนี่ยมันก็จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าจะให้ดีนะครับก็คือควรจะให้ตัวเลขตัวนี้ครับคงที่ก็คือแสดงว่าบริษัทเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยครับไม่ได้เพิ่มทุนเข้ามานะครับ แต่ว่าถ้ามันมีตัวเลขที่สูงขึ้นเนี่ยตัวนี้ต้องระวังแล้วว่าทางบริษัทเซเว่นเนี่ยเขาได้ทำการเพิ่มทุนหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเพิ่มทุนเนี่ยจะทำให้จำนวนหุ้นของเซเว่นเนี่ยครับเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งก็ต้องไปดูอีกครับว่า จำนวนหุ้นที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราได้กำไรมาเนี่ยเราจะต้องถูกแบ่งหารเนี่ยหลายคนมากขึ้น ต้องดูครับว่ากำไรที่เพิ่มเข้ามาตรงนั้นเนี่ย ยังสามารถหารด้วยจำนวนหุ้นแล้วอะยังตกมาถึงผู้ถือหุ้นอะได้เท่าเดิมหรือว่าสูงขึ้นอยู่ไหม ถ้าหารด้วยจำนวนหุ้นแล้วปรากฏว่ากำไรที่ได้ต่อหุ้นเนี่ยครับมันน้อยลงอะ อย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการเพิ่มทุนที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ต่อไปนะครับเป็นฝั่งของรายได้รวมครับ ตัวนี้ก็ควรจะมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยก็ควรจะเท่ากับการเติบโตของ GDP ของประเทศนะครับผม อย่างของเซเว่นเนี่ยครับก็ 489527 นะครับ 571 546 นะครับ ก็จะเห็นว่า 3 ปีนะครับ มีการเติบโตของรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยครับ สูงมากก็คือเลย GDP ของประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าตอนปี 63 นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นวิกฤตโควิดนะครับ เลยทำให้รายได้ของเซเว่นนะครับตกลงนิดนึง ครับผม ต่อไปไปดูที่บรรทัดของกำไรสุทธินะครับ ก็จะเห็นว่าบริษัท 7-Eleven ก็มีกำไรเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็มาย่อลงตอนปี 63 เหมือนกันก็คือโควิดเช่นกันครับ ต่อไปนะครับเป็นบรรทัดกำไรต่อหุ้นนะครับ ซึ่งก็คือ ผมจะชอบดูช่องกำไรต่อหุ้นนะครับ กับมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้ว เพราะว่าถ้าบางบริษัทครับ ที่อย่างผมเกริ่นไปตอนมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วนะว่าถ้ามีการเพิ่มทุนเข้ามาครับ ผมจะดูช่องกำไรต่อหุ้นควบไปด้วยว่าสุดท้ายแล้วครับ พอเพิ่มทุนเข้ามาแล้วเนี่ยทางบริษัท 7-Eleven เนี่ยยังสามารถทำกำไรต่อหุ้นออกมาได้เท่าเดิมหรือว่าสูงขึ้นหรือเปล่า ถ้าตัวเลขกำไรต่อหุ้นนะครับ มันมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ โดยการที่ มูลค่าหุ้นและแถมมูลค่าหุ้นที่เรียกชำระแล้วเนี่ยสูงขึ้นด้วยอ่ะ ต่อให้กำไรสุทธิมันโตนะครับ อย่างเงี้ยครับ แต่ว่ากำไรต่อหุ้นลดลงเนี่ย ผมก็จะถือว่า ไม่ดีนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ถือหุ้นก็จะได้เงินน้อยลงนะครับ แล้วก็จะส่งผลกับเงินปันผลด้วยครับทำให้ปันผลเนี่ยลดลงด้วย ต่อไปนะครับเป็นอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับ ซึ่งก็คือ ROA ROA เนี่ยจะย่อมาจาก Return นะครับ แล้วก็หารด้วยตัว Asset ของบริษัท หรือก็คือกำไรสุทธินะครับ หารด้วยสินทรัพย์รวม แล้วก็แปลงมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าได้ 8.84 นะครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือ กำไรครับที่เกิดจากตัวสินทรัพย์รวมเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ส่วน ROE นะครับ ตัวต่อไปก็คือ Return หารด้วย Equity นะครับ ก็คือเป็นกำไรสุทธิหารด้วย ส่วนของผู้ถือหุ้น แล้วก็แปลงออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างเซเว่นก็จะได้ 30 ซึ่งตัวนี้ครับถือว่าค่อนข้างสูง ที่มองว่าตัวนี้สูงอ่ะ เพราะว่าไอตัวส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับของทาง 7-Eleven เนี่ยจะเป็นตัวหารที่ค่อนข้างต่ำนะครับ เพราะว่าสินทรัพย์รวมของเซเว่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหนี้สิน ก็คือหนี้ของไอที่ถ้าผมเคยไปแกะดูนะก็จะเป็นตัวแกะงบอะครับ มันก็จะเป็นตัว เจ้าหนี้ซะส่วนใหญ่นะครับของบริษัทเซเว่นเพราะว่าส่วนใหญ่อะครับทางธุรกิจค้าปลีกเนี่ย จะเป็นการที่รับของเขาเข้ามาขายก่อน แล้วถึงค่อยคืนเงินให้กับทางเจ้าหนี้ครับอย่างฟาร์มเฮาส์ครับคืนให้เขาว่าทีหลัง ซึ่งถ้ามองในแง่ธุรกิจก็ถือว่าดีมากเลย เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องควัก ต้นทุนของเราของทางเซเว่นเองครับ ออกไปก่อน เรารับของจากทางฟาร์มเฮาส์มาขายก่อนด้วยซ้ำแล้วก็เอาเงินมาหมุนในระบบก่อน จากนั้นพอ ทางฟาร์มเฮาส์ทวงเงินเราถึงค่อยเอาตังค์ครับไปคืนให้กับทาง ฟาร์มเฮาส์นะครับ ซึ่งมันจะมีอีกตัวเลขนึงครับ แต่ว่าผมจะไม่กล่าวถึงวันนี้นะครับ มันคือตัวเลขวงจรเงินสดนะครับ ถ้าบริษัทไหนที่มีวงจรเงินสดติดลบอะครับ อย่าง 7-Eleven เนี่ยครับติดลบ ผมไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณลบ30 วัน มันมีความหมายว่า ทางเซเว่นนะครับไม่จำเป็นจะต้องควักทุนของตัวเองอะเข้าไปหมุนในระบบเลย แล้วก็ยังสามารถมีเงินเหลือๆใช้อะอีก 30 วัน เพราะว่าทางบริษัทเซเว่นนะครับสามารถรับเงินจากลูกค้าเป็นเงินสด แต่ว่าเวลาเราจะจ่ายคืนให้กับทาง เจ้าหนี้ครับเราสามารถยืดระยะเวลาออกไปแล้วค่อยเอาตังค์ไปให้เขาที่หลังได้ ตัวนี้ครับก็จะทำให้วงจรเงินสดของบริษัทครับติดลบ ต่อไปนะครับเป็นบรรทัดของอัตรากำไรสุทธิ อัตรากำไรสุทธิก็คือ ในแง่ของรายได้ครับ ถ้าเซเว่นขายของมา100 บาทเนี่ยหลังจากหักต้นทุนสินค้า หรือว่าจ่ายดอกเบี้ยครบหมดแล้ว หักภาษีทุกอย่างแล้วครับกำไรที่บริษัทเซเว่นได้ครับ จะเป็น 4 บาท ต่อ 100 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับอาจจะมองว่าดูน้อยถ้าเราเปรียบเทียบกับบางธุรกิจ แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจธุรกิจนะครับว่าอย่างธุรกิจค้าปลีกนะครับ อัตรากำไรสุทธิจะต่ำก็จริง แต่ว่าจะเน้นปริมาณการขายที่สูง เพราะว่าถ้าเราเน้นอัตรากำไรสุทธิที่สูงเนี่ยครับมันจะเกิดการที่คู่แข่งอะครับเข้ามาตัดราคาแข่งกันได้มาก เขาเลยจะต้องบีบตัวอัตรากำไรสุทธินะครับตกมาให้ถึงแบบเฉียดว่าเกือบจะขาดทุนอย่างเงี้ยครับ แล้วไปเน้นที่ปริมาณเอา ก็คือขายเยอะๆสุดท้ายแล้วครับกำไรที่ออกมาก็จะ ยังค่อนข้างสูงอยู่ครับ จะเห็นได้ว่า เวลาดูงบการเงินนะครับ จะต้องดูนะครับว่าเรากำลังดูบริษัทอะไรอยู่ เพราะบางทีอะครับดูแค่ตัวเลขงบการเงินอย่างเดียวอะมันจะอธิบายไม่ได้ว่า บริษัทนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ เพราะว่าอย่างตอนที่ผมบอกว่าอัตรากำไรสุทธิของบริษัท 7-Eleven เนี่ยครับ ต่ำแต่ว่าถ้าลองไปเปรียบเทียบกับธุรกิจบริการบางประเภทอะครับอัตรากำไรสุทธิสูงก็จริง แต่ว่าความมั่นคงของบริษัทอะครับ แล้วก็กำไรโดยรวมของบริษัทอาจจะแย่กว่าเซเว่นด้วยซ้ำ ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับ เวลาเปรียบเทียบงบการเงินครับควรเปรียบเทียบที่ธุรกิจที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่ในประเทศไทยเทียบกับในไทยเอง หรือว่าเอาธุรกิจในไทยนะครับ สามารถไปเทียบกับงบการเงินของต่างประเทศด้วยก็ได้ ถ้าในกรณีที่ในไทยมันไม่มีธุรกิจที่หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ เราก็สามารถเอาไปเทียบกับของต่างประเทศได้เหมือนกัน ในส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นเรื่องของราคาครับผม ก็ ตัวนี้ครับจะเป็นราคาของตัวหุ้น CPALL นะครับ ตั้งแต่ปี 60 นะครับ ก็ 77 บาท 68 แล้วก็ค่อยๆลดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผม ในช่วงนี้ก็คือไป ช่วงล่าสุดครับของปี 63 เนี่ยทาง 7-Eleven ก็เพิ่งไปซื้อตัว Tesco Lotus เข้ามานะครับ ซึ่งก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆนี้มาแล้วก็คือตอนที่ 7-Eleven นะครับไปซื้อตัว แมคโครเข้ามา ก็คือเหมือนว่ามีหนี้เข้ามาในบริษัทค่อนข้างสูง แต่ว่ากำไรของบริษัทครับยังไม่เห็นน้ำเห็นเนื้อเท่าไหร่ ซึ่งราคาก็จะตกลงมาตามกำไรของบริษัทที่ลดลงนะครับ แต่ว่ามีส่วนของทุนที่สูงขึ้น ซึ่งในรอบนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือราคาครับจะย่อลงมาเหมือนกัน เพราะว่าได้ทำการซื้อ บริษัท Tesco Lotus เข้ามานะครับ ซึ่งก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าในอนาคตเนี่ยครับตัว Tesco Lotus เนี่ยจะสามารถทำกำไรให้กับบริษัท 7-Eleven ได้หรือเปล่า ถ้าสามารถทำได้ก็ราคาก็จะกลับสูงขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ราคานี้ก็อาจจะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้ว ต่อไปครับเป็นบรรทัดของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น เอาจำนวนหุ้น CPALL ทั้งหมดนะครับ มาคูณด้วยราคา ก็คือเอาจำนวนหุ้น CPALL ทั้งหมดมาคูณด้วยราคา ก็จะกลายเป็นราคามูลค่า หลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ หรือว่ามูลค่าทั้งหมดของบริษัท 7-Eleven ราคาถ้าเรามีเงิน 691,000 ล้านนะครับ ตรงนี้ครับ เราจะสามารถซื้อหุ้น 7-Eleven ได้ทั้งหมด แต่ซึ่งในความเป็นจริงอะครับ ในสถานการณ์จริงอะมันอาจจะมีบางคนที่ไม่ยอมขายหุ้นที่ราคา 77 บาทก็ได้ ซึ่งตัวนี้ครับมันเป็นแค่ตัวเลขที่ ตีต่างขึ้นมาเฉยๆครับ แบบสมมติขึ้นมาเฉยๆว่าราคามูลค่าหลักทรัพย์ ของทั้งหุ้นเซเว่นทั้งหมดครับจะอยู่ที่ 690,000 ล้านนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถดูเปรียบเทียบได้กับ บริษัทอื่นๆได้ว่ามีความใหญ่ประมาณไหนนะครับ ตัวเลขตัวนี้ วันที่ของงบการเงินที่ใช้คำนวณค่าสถิติก็คือเนี่ยครับพวกค่าพวกเนี้ย ใช้ตัวเลขของวันที่เท่าไหร่มาคำนวณนะครับ ก็จะระบุที่บรรทัดนี้ครับผม ไปต่อที่อัตราส่วน PE นะครับ หรือว่าตัว price ก็คือราคานะครับ หารด้วย earning ก็คือตัวกำไรนะครับ ก็คือจะมองในมุมมองของค่าความถูกความแพงนะครับ ยิ่ง PE นะครับ ก็คือตัวเศษสูงเท่าไหร่ตัวเศษก็คือตัว price นะครับ คือราคาเนี่ยสูง แล้ว earning ต่ำๆ ก็คือกำไรต่ำราคาสูง ตัวค่า PE ก็จะสูงถูกต้องไหมครับ แสดงว่าราคาสูงกำไรต่ำเนี่ย แปลว่าแพงนะครับ ก็คือบริษัทราคาสูงมากเลย แต่กำไรนิดเดียวเอง ยิ่งค่าตัวนี้สูงก็แปลว่ายิ่งหุ้นตัวนั้นก็แพง แต่ว่ายิ่ง PE ของบริษัทไหนที่ต่ำๆเนี่ยก็แสดงว่าราคาต่ำแล้ว earning อะครับสูง อย่างเงี้ยครับแปลว่าเราสามารถซื้อหุ้นมาในราคาที่ต่ำๆแต่ว่ากำไรสูง อย่างเงี้ยครับแปลว่าหุ้นราคาถูก จะเห็นได้ว่าของบริษัท CPALL นะครับก็มี PE ค่อนข้างจะต่ำลงมาเรื่อยๆ 29 จนเหลือ 27.99 นะครับ ก็คือต่ำลงมาเรื่อยๆ โดยที่ PE ตัวนี้ครับก็จะเกิดจากการที่เอากำไรต่อกำไรนะครับของแต่ละปีนะ หารด้วย ราคานะครับ พูดผิดครับ ต้องเอาราคาของณปีนั้นๆนะครับ หารด้วยกำไรของปีนั้นๆเหมือนกัน ซึ่งก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละปีครับมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็กำไรของปีนั้นเท่าไหร่จะออกมาเป็นอัตราส่วนนี้ครับ ต่อไปนะครับเป็นอัตราส่วนที่ดูความถูกความแพงอีกหนึ่งตัว ก็คือตัว price หารด้วย book value หรือว่าก็คือตัวราคานะครับ หารด้วยตัวส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือ book value นะครับ มีค่าเท่ากับ equity นะครับ หรือว่าตัวส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าเท่ากัน ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นการเอาราคาครับมาเปรียบเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเลยว่า คุณซื้อที่ราคาเนี้ย คุณได้ผู้ถือหุ้นเนี่ยไอ้ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเท่าไหร่ ยิ่ง price ต่อ price หารด้วย BV นะครับสูงอ่ะก็แปลว่าราคาสูง ส่วนยิ่ง price ต่อ BV ต่ำเนี่ยครับก็แปลว่าราคาเนี่ยจะถูก ซึ่งก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะใช้อัตราส่วนไหนในการดูว่าหุ้นตัวนั้นถูกหรือหุ้นตัวนั้นแพง โดยส่วนตัวของผมอะผมจะไม่ชอบใช้ PBV นะครับ เพราะผมมองว่า ถ้าต่อให้มูลค่าหุ้นส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ สูงหรือต่ำอะแต่ว่าถ้าบริษัทนั้นเขาไม่ทำกำไรให้ผมอะ ผมก็ถือว่าหุ้นตัวนั้นอะเป็นราคาแพง แต่ว่าถ้าสมมติว่า PBV เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าบริษัทเนี้ยสามารถทำกำไรให้ผมได้เยอะๆก็คือ บริษัทอย่างเงี้ยก็จะถือว่าถูกนะครับ ถือว่าราคาถูกในมุมมองของผม ซึ่งผมก็จะมองไปที่ตัว PE เป็นหลัก ต่อไปนะครับ เป็นมูลค่าหุ้นทางบัญชีต่อหุ้น ก็คือเอาตัว equity นะครับของทางบริษัทเนี่ยครับมาหารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมด ก็จะกลายเป็นตัว เสมือนว่าเอา book value ครับมาหารด้วยจำนวนหุ้น ก็จะได้เป็น ราคาต่อหุ้นนะครับ ก็ได้ 7.81 นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น BV ต่อหุ้นนั่นเอง ยิ่ง BV ต่อหุ้นสูงเนี่ยก็แปลว่าคุณเนี่ยได้ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงขึ้นไปในอัตราส่วนต่อหนึ่งหุ้น ซึ่งก็คือยิ่งสูงยิ่งดีนะครับตรงนี้ แต่ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับ ผมจะไม่ค่อยดูตัว book value เท่าไหร่ ผมจะเน้นไปที่ตัว earning นะครับ หรือว่ากำไรมากกว่า ต่อไปครับเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือจะบอกถึงว่าเงินปันผลที่ได้รับต่อราคาที่เราซื้อณปีนั้นๆ ซึ่งตัวเลขตัวนี้ครับต้องระวังให้ดีว่ามันเป็นเงินปันผลของปีล่าสุดนะครับ หารด้วยราคาล่าสุดณตอนนั้น ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าในอนาคตนะครับ สามารถบริษัทนะครับ บางไตรมาสเขาจะจ่ายปันผลออกมาเยอะ บางไตรมาสนะครับ อยู่ๆเขาก็มาจ่ายได้น้อย ซึ่งเราก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่า ปันผลที่เขียนอยู่ในตัวเว็บนะครับ มันเป็นปันผลจริง ๆ หรือเปล่า บางครั้งเขียนมาครับ 8-9% 10%เลย แต่ว่าจ่ายจริงอ่ะจ่ายแค่ 4-5% เพราะว่ากำไรล่าสุดของบริษัทเนี่ยครับกำไรค่อนข้างตกเขาก็จ่ายปันผลน้อยๆก็มีนะครับ ก็คือผมไม่อยากให้เน้นไปที่ ดูอีกเว็บหนึ่งมากกว่า แต่เดี๋ยวผมจะไว้กล่าวในคลิปหน้านะครับว่า เวลาผมใช้ดูเงินปันผลนะครับ ที่แบบว่าเขาไม่หลอกครับ เขาจะดูที่เว็บไหน แล้วก็เราจะสามารถประเมินเงินปันผลคร่าวๆได้ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะไม่ค่อยใช้ในหน้าเว็บนี้นะครับ ในการดูเงินปันผล เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะไม่ตรง ครับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับสำหรับการดูงบการเงินเบื้องต้นนะครับ ของหุ้น CPALL นะครับ ซึ่งก็คือถ้าผมจะใช้หลักการในการดูงบคร่าวๆครับ จากเว็บตัวเซตตัวนี้ก่อน จากนั้นครับ ถ้าผมเห็นบริษัทไหนที่ไม่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะกรองทิ้งออกไปเลย ส่วนตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยผมก็จะยังไม่ซื้อหุ้นตัวนั้น แต่ว่าผมอ่ะ จะมาแกะดูงบ การเงินต่างๆ ดูผู้บริหารพูดนะครับ แล้วก็มาประเมินราคาอีกทีนึงว่า ราคาที่ผมจะซื้อในวันนั้นนะครับ เป็นราคาที่สมเหตุสมผลหรือเปล่า ไม่แพงเกินไปใช่ไหม หรือว่าถ้ายิ่งราคาถูกเลยก็จะยิ่งดีเลย แล้วถ้าตอนนั้นผมมีตังค์ผมก็จะเข้าซื้อหุ้นตัวนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่มีตังค์แล้วหุ้นตัวนั้นมันยัง ดีมากเลย ผมก็อาจจะทำการขายหุ้นตัวที่ราคาแพงเกินไปในพอร์ตหุ้นของผม หรือไม่ผมก็อาจจะไปหาตังค์มาใส่เพิ่มนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ